Andrea Bocelli และก็เพื่อนๆที่จะมาเนี่ยนะครับถือว่าเป็น ความมหัศจรรย์มากกว่าที่พวกเขาทุกคนจะมารวมตัวกันใน ปีและก็เดือนมหามงคลของคนไทยทุกคนนะครับในเดือนเมษายนวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่จะถึงนี้ที่ Royal Paragon Hall นะครับซึ่ง คนไทยที่โชคดีเพียง สามพัน คนเท่านั้นที่จะมีโอกาสได้มาชมเนื่องจากว่าตัวสถานที่เองและก็ระบบการจัดการที่เราจะทำให้ยิ่งใหญ่สวยงามมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อการต้อนรับการมาครั้งนี้ของพวกเขาครับ
ถึงว่ากว่าจะได้มานี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมกับการมาเยือนไทย
Bocelli นี่ถือว่าเป็น หมายเลขหนึ่งของโลกที่ถูกจับตามองมากแล้วก็การแสดงต่อปีเนี่ยเขาไม่ได้แสดงมากเลยนะครับแล้วก็การที่จะไปชมในสถานที่ต่างๆว่าจะเป็นทอสคานีหรือว่า หลายที่ทั่วโลกเนี่ย หาบัตรยากมากไปดูยากมากผมเองก็พยายามจะหลายครั้งเนี่ยนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นการตัดสินใจของ ทีมบริหารของ Bocelli นะครับว่าตัดสินใจจะมาเมืองไทยด้วยการนี้แหละครับว่าเป็นปีมงคลแล้วเขาก็ มีความตั้งใจอย่างสูงรวมถึง Devid Foster และก็ศิลปินรับเชิญอีกหลายคนที่มาร่วมกันในคราวนี้เพราะฉะนั้นความยิ่งใหญ่หลายส่วนประกอบร่างกัน Bocelli สถานที่ปีมหามงคลหลายส่วนด้วยกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งก็ต้องขอบคุณทางมหานครนะครับที่ถ้าไม่มีมหานครงานนี้ก็คงจะเกิดขึ้นลำบากจริงๆต้องเรียนตรงๆครับ
เพราะอะไรฮะมีส่วนร่วม
ก็ ก็ก็ต้องต้องเรียกว่าเป็นเกียรติของบริษัทเพสนะครับว่าเราได้มาเป็นส่วนสนับสนุน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าบังเอิญเนี่ยเดือนเมษายนเนี่ยเป็นเดือนที่ทางโครงการมหานครของเราเองเนี่ย ก็ถึงจุด top off นะฮะก็คือชั้น เจ็ดสิบเจ็ด ประมาณ สามร้อย เมตรขึ้นนะครับ แล้วพอทางพี่วินิตเข้ามาคุยโปรเจกต์นี้เราบอกว่าอุ้ยอย่างนี้เราสนับสนุนที่นะครับทำเพื่อประเทศไทยทำเพื่อคนไทยโปรโมทประเทศไทยให้ต่างชาติและคนทั่วไปเห็นว่าประเทศไทยเราเองเนี่ยมันน่าสนใจยังไงนะครับไม่ว่าสภาพเศรษฐกิจตอนนี้คนจะพูดว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราต้องโชว์ภาพให้เห็นว่าประเทศของเราเนี่ยพร้อมนะฮะที่จะทำให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนนะครับแล้วไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนี้เองก็ดี หรือว่าทางโครงการที่มหานครเราทำเองก็ดีเนี่ยจะได้โชว์ให้คนทั่วโลกเห็นว่าประเทศไทยเรามีอะไรดีๆ ให้ คนต่างประเทศทุกๆคนเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นดู Concert ก็ดี หรือเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเองก็ดีครับ
คือศิลปินเหล่านี้เวลาตัดสินใจมาเมืองไทยเนี่ยนั่นมีนัยยะนะครับนั่นหมายความว่าความมั่นใจ เพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขาเอ่อเรียกว่าพิจารณาเป็นอันดับแรกเลยนะครับว่าเขาจะไปจะมาที่ไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นการมาเมืองไทยเนี่ย จะได้สิ่งซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์มากๆว่าความเชื่อมั่นในเมืองไทยของเรารอยยิ้มของคนไทยที่ต้อนรับพวกเขาเนี่ยเขาเลือกมาตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งซึ่ง ผมก็ดีใจมากๆเพราะว่า สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีทีมคนไทยพยายามจะติดต่อเข้ามานี่ไม่มี ความเป็นไปได้แม้แต่น้อยว่าจะมาได้เลย
หกสิบครั้งเลยเห็นพี่มินบอกเลยพี่
นะครับ หกสิบ เกือบ เจ็ดสิบ ครั้งเกือบ เจ็ดสิบดิว
ที่ติดต่อเข้าไปคิวไป
ที่มีคนไทยไม่รู้ว่าสายไหนต่อสายไหนพยายามที่จะนำพามาแม้กระทั่งที่พารากอนเอง
อืม
พยายามจะติดต่อว่าจะมาร่วมเฉลิมฉลอง สิบ ปีของพารากอนเองนะครับแต่ก็ไม่สำเร็จแต่งานนี้เนี่ย Fresh Air Festival ได้งานนี้มาได้ศิลปินระดับนี้มาเนี่ย ทางพารากอนเองก็ตกใจเหมือนกันว่าว่าได้มาได้อย่างไรเลยนะครับเพราะเขามีความพยายามกันหลายฝ่าย
มูลค่านี่ต้องมหาศาลอยู่เหมือนกัน
โชว์คราวนี้มูลค่าโชว์ประมาณ
ปีแบบแล้ว
สี่ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์สำหรับการโชว์ครับ
เฉพาะโชว์หรือว่ารวมถึงค่าตัวของศิลปินด้วยคะ
ระบบการจัดการรวมถึง นักแสดงทุกคนบนเวที ถือว่าเป็นการ ลงทุนการจัดแสดง Concert รอบเดียววันเดียวในมูลค่า สี่ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ
production นี่จะระดับโลกเลยไหมฮะหรือจะยังไงครับ
ลองนึกดูสิครับว่า สี่ ล้าน ยู เอส มีคนดูแค่ สามพัน
อ่าฮะ
คนดูจะรู้สึกอย่างไร จะเกิดอะไรขึ้น จะมีความรู้สึกแบบไหนบ้าง เมื่อกี้เราได้ฟังแค่นักร้องคนไทย
อือฮึ
ได้ร้องแค่นั้นเองผมน้ำตาแทบจะซึม มันยิ่งใหญ่มาก แล้ววันนี้เราจะมีโอกาสในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนได้ฟังตัวจริงเสียงจริงในความยิ่งใหญ่ สาม ส่วน สี่ ส่วนมา
ครับ
รวมกันนี่ รอจริงๆนะเก่งมาก
แล้วอันนี้เขาเป็นสุดยอดศิลปินด้วยใช่ไหมสำหรับศิลปินคลาสสิก
แล้วที่สำคัญเป็นศิลปินที่ทำให้เกิดมิติของสีสันวงการดนตรีที่หลากหลายแทนที่จะอยู่ในแค่
อืม
line up คลาสสิกอย่างเดียวเนี่ยนะครับเห็นได้ว่าเวลาเข้ามาร่วมงานกับ Devid Foster หรือไปทำงานกับศิลปินพ็อปอื่นๆอีกนะโลกเราเสียดายที่พาวารติจากไป ที่ถือว่าเป็นคลาสสิกคนหนึ่งที่ทำให้การผสมของสีดนตรีมีความหลากมากยิ่งขึ้นเพราะพาวารติไม่มีเนี่ย Bocelli เท่านั้นที่ที่ถึงถึงแม้ว่าจะทำให้สีสันวงการดนตรีที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นต่อไป ลองนึกดูสิครับว่า Devid Foster มาจัดเมืองไทย Concert มาทุกครั้งเต็มทุกทีแต่ครั้งนี้ ฟอสเตอร์แค่มาเป็นแขกพิเศษให้กับ Bocelli เขาจะใหญ่ขนาดไหนลองลองนึกเองนะครับ
ราคาบัตรก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน
ถูกต้องครับอย่างที่ผมเรียนว่าในเรื่องของงบประมาณในการทำเนี่ยนะครับการได้มาของศิลปินระดับนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้งบประมาณสูงมากๆถอยกันไม่หมดแล้วครับแต่ว่าผมคิดว่า ผมไม่ทำปีนี้ก็ไม่รู้จะทำปีไหนอีก สามสี่ ปีค่อยว่ากันใหม่เพราะอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องเดิน
ใช่
คุณเต็มบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องมา
ก็ก็
นี่มันก็เลยเกิดดีอยู่นะครับไม่งั้นผมทำคนเดียวคงไม่ไหวพูดตรง
ต้องพูดจริงๆว่าถ้าเกิดเราจะไปบินไปดูนะครับต้องคิด cost ว่าถ้าจะบินไปดูค่าเครื่องบินเองค่าโรงแรมเองนะครับกับสิ่งที่ทางทีมงานของ พี่วินิตเอาเข้ามาเนี่ยนะครับถ้าเทียบมูลค่าแล้วเนี่ยถือว่าผมว่าคุ้มมากแล้วก็จริงๆเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่
ได้ครับ
เราทำนี้ต้องบอกว่าได้พระบารมีด้วยนะครับ
ครับ
ไม่งั้นโอกาสที่จะ ศิลปินจะยอมมาเยอะขนาดนี้ต้องคิดว่า
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
คิดว่าเพราะได้พระบารมีด้วยที่เราได้โอกาสดีอย่างนี้
ถูกต้องเลยครับ แล้วก็ใน รายละเอียดอื่นๆต่างๆเนี่ยนะครับ เขาสดับตรับฟังเขารับรู้ตลอดนะครับ ว่าเมืองไทยมีอะไร เมืองไทยเกิดขึ้นอะไรบ้าง เกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง เมืองไทยกำลังจะทำอะไรบ้างในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นเขาเขารู้หมดอย่างที่เราทราบกันอยู่ เพราะฉะนั้นการที่ตัดสินใจมาเนี่ยก็มาด้วยเหตุผลนี้นะครับ ก็อยากจะมาในช่วงเดือนเมษายนนั้นสัญลักษณ์สีม่วง เราก็หวังว่าวันนั้นผู้ชมก็คงจะใส่ชุดสีม่วงกันมาร่วมชมนะครับ ในบรรยากาศมี gala dinner นะครับ มีอาหารดีๆนะครับ แล้วก็ชม Concert แต่สำหรับคนที่ จะซื้อตั๋วแยกก็สามารถที่จะแยกส่วนซื้อได้เหมือนกัน ก็จะมีอยู่ สองสาม ส่วนด้วยกัน แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งก็จะทูลเกล้าถวาย สมเด็จพระเทพด้วยนะครับ ตามพระราชอัธยาศัยครับ
อ่ะพี่วินิจฝากเชิญชวนแฟนเพลงที่จะ ชื่นชอบใน ศิลปินครับ
เอ่อ เอ่อ เป็น วันที่สวยงามที่สุดอีกคืนหนึ่งอีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์วงการ Concert ในบ้านเราว่าว่าได้ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะครับ คนไทยทุกคนมีหน้าที่ที่จะต้องทำอะไรก็ตามคนละน้อยคนละหน่อยปณิธานทำความดีตั้งมั่นในการทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าและก็สมเด็จพระเทพ หกสิบ ปีในปีนี้เนี่ยทำกันเถอะครับทำกันคนละนิดคนละหน่อยสร้างรอยยิ้มสร้างความรักให้เกิดขึ้น Fresh Air Festival ก็เป็นส่วนหนึ่งในสังคมไทยเล็กๆที่จงรักภักดีและก็อยากจะน้อมเกล้าถวายสิ่งที่ดีที่สุดในโลกให้เป็น ปีที่เป็นปีมหามงคลของคนไทยทุกๆคนนะครับ
โอเคได้ครับ
Andrea Bocelli Live in Bangkok เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการเตรียม production ที่ ที่สุดของการรวบรวมเอาสิ่งที่ทันสมัย แล้วก็อาจจะได้เรียกว่าเป็นที่สุดของ production ที่เขาตั้งใจจะมานะครับยกตัวอย่างเช่น วงออเคสตราทั้งหมด หกสิบ กว่าชิ้นคอรัสอีก สามสิบ กว่า ทุกคนถึงแม้ว่าจะเป็นคนไทยที่ จะเป็นวงดนตรีสนับสนุนให้ Bocelli ก็ตามแต่ว่า ประวัติของทุกคนโปรไฟล์ของทุกคน reference ของทุกคนเนี่ยจะต้องส่งไปให้ให้ทีม production ของเขาเป็นคนเลือกทั้งหมดนะครับว่าทำอะไรมาอย่างไรเล่นขนาดไหนแล้วก็ conductor ของ Bocelli ส่วนตัวเองก็จะบินมาเพื่อจะซ้อมร่วมกับพวกเราที่นี่นะครับนั่นก็เป็นส่วนของนักแสดงนักดนตรีบนเวที อีกส่วนสำคัญก็คือว่าในเรื่องของ Equipment หรือว่าระบบแสงสีเสียง บนเวทีทั้งหลายเนี่ยเราทำตาม Rider Production ที่เขาต้องการทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไมโครโฟน เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบ กว่าตัว แปดสิบ ตัวเนี่ยจะต้องนำเข้ามาจากที่อิตาลีเท่านั้นนะครับมิกเซอร์อนาล็อก สี่สิบ Channel อีก สอง ชุด สำหรับการที่เป็น customize ให้กับ Bocelli เท่านั้นเองเนี่ยนะครับก็จะถูกนำมาสำหรับการจัดการในเวทีครั้งนี้ด้วยเพราะ ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยคนไทยเราจะได้มีโอกาสชมการแสดงของ Bocelli อย่างเช่นที่ไปชมในต่างประเทศทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่อาจจะมากกว่าด้วยซ้ำไปเนื่องจากว่าศิลปินที่มานอกจาก Devid Foster แคทเธอรีนแม็กฟีแจ็คกี้โอเวนโกและอีกใครต่อใครที่มาเนี่ยถือว่าเป็นที่สุดของการรวบรวมเอาระดับแนวหน้ามารวมตัวกันแล้วนะครับนักดนตรีที่เลือกเอ่อมาแสดงในครั้งนี้เลือกเป็นรายบุคคลเลยนะครับเราส่ง list ไปทั้งหมดให้เขาเลือกแล้วเขาก็จะจิ้มว่าจะเลือกเป็นใครอย่างไรบ้างมาจากหลายๆวงครับจาก บี เอส โอ มาจาก ที พี โอ มาจากนักดนตรีอิสระมาจากหลายๆส่วนที่ส่งโปรไฟล์ให้เขาเป็นคนตัดสินใจเลือกทั้งหมดครับอุปกรณ์ทั้งหมดที่จะจัดแสดงเนี่ยนะครับเป็นการร้องขอจาก Time Team Production ของ Bocelli ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เป็นยี่ห้อประจำเป็นอุปกรณ์ประจำเป็นรุ่นประจำที่เขาใช้อยู่แล้วและหน้าที่คือส่งให้เราเราก็ต้องทำหน้าที่ควานหาทุกอย่างให้ครบตามที่เขาต้องการทั้งหมดไม่ว่าอุปกรณ์ชิ้นนั้นจะอยู่ที่ไหนของโลกก็ตามครับ สิ่งที่หายากที่สุดคงจะเป็นเรื่องสองส่วนนะครับก็คือเรื่อง Mixer Analog สี่สิบ Channel ปกติเนี่ย เดี๋ยวนี้เป็นดิจิตอลหมดแล้วแต่นี้เป็น Mixer Analog นะครับผมไม่รู้เขาจะ mix ยังไงเพราะว่ามีอยู่แค่สิบนิ้ว <laughs> แต่ว่ามีสี่สิบ Channel แต่ว่ามีสอง สองบอร์ดด้วยกัน นะครับหรือไมโครโฟนอีกเจ็ดสิบกว่าชิ้นที่จะถูกนำเข้ามา ขยายผลบนเวทีนี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่เขาห้ามเปลี่ยนนะครับห้ามแก้ไขห้ามทดแทนขอให้เป็นยี่ห้อที่เขาใช้รุ่นที่เขาใช้ ผมจำยี่ห้อไม่ได้จริงๆนะครับถ้าพูดพูดถึงมูลค่าของ production บนเวทีผม ผมว่าเอาเป็น cost ที่เราใช้ดีกว่าน่าจะเกินกว่า ยี่สิบ ล้านสำหรับ cost production ที่จะทำให้ Bocelli ครับสำหรับ สามพัน ที่นั่งเราจำเป็นจะต้องทำเท่านี้เองจริงๆครับเพราะว่า ความใหญ่ของเวทีและเราไม่จำเป็นต้องให้ผู้ชมแออัดจนเกินไปนะครับ ก็จะทำให้เราดูสบายๆเพราะเหมาะกับการดูดนตรีในลักษณะนี้นะครับ จริงๆเราก็ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยอาจจะไม่สามารถจะรองรับทุกคนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับงานนี้เป็นรอบการกุศลด้วยจะมีโต๊ะระดับ เอ บี นะครับแล้วก็จะมีตั๋วแยกเป็นเป็นตั๋วแยกราคาไม่แพงนักนะครับก็ถือว่าสะดวกตรงไหนก็ว่ากันตรงนั้นแล้วก็ทุกคนมาชมมีความสุขแล้วก็ได้ทำบุญด้วยครับไทยทิคเก็ตจะจำหน่ายเฉพาะบัตร สองหมื่นห้าพัน บาทกับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับแต่สำหรับโต๊ะที่มีรวมอาหารด้วยเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบโต๊ะโต๊ะละแปดคนเท่านั้นนะครับก็จะสั่งจองได้ที่ Fresh Air Festival ครับ ราคาโต๊ะมีสองราคานะครับมีอยู่ราคา หนึ่งล้านห้าแสน บาทมียี่สิบโต๊ะราคาโต๊ะละหนึ่งล้านบาทมีหนึ่งร้อยโต๊ะโต๊ะละแปดที่นั่งครับ การสั่งจองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับแล้วก็ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ก็จะมีข้อมูลด้วยว่าจองตั๋วแยกเป็นยังไงถ้าจะจองจองตั๋วโต๊ะเนี่ยเขาก็จะส่งมาให้ทาง Fresh Air ด้วยครับ วันนี้ประกาศตัวเป็นครั้งแรกแต่มีการจองมาประมาณสัก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับครับผมอาจจะเป็นตั๋วราคาถูกที่แพงที่สุดในไทยทิคเก็ตตั้งแต่มีการจำหน่ายมานะครับก็ต้องบอกว่า Devid Foster คนเดียวแล้วก็ดูหลักหมื่นอยู่แล้วแต่คราวนี้มากัน Bocelli มากันเต็มเลยเนี่ยถือว่านี่เป็นราคาบัตรที่ ในหลายที่ทั่วโลกอิจฉาเรานะครับทำไมเราขายบัตรถูกจังเลยนะครับอันนี้ก็เป็นโชคดีของพวกเราด้วยนะครับก็จากจากสปอนเซอร์ที่ช่วยกันนะครับจากองค์ประกอบอื่นที่เข้ามานะครับ รายได้ส่วนหนึ่งนะครับเราจะนำขึ้นทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพ ตามพระราชอัธยาศัยนะครับ นี่ก็เป็นความตั้งใจของคณะผู้จัดทำทั้งหมดนะครับรวมถึงผู้ร่วมสนับสนุนในแต่ละส่วนด้วยครับ เรื่องตรงนี้ก็อยู่ที่บุญพวกเราโชคของเราพวกเราทุกคนนะครับเราก็ตั้งใจนะครับอย่างน้อยกระแสจิตหรืออื่นๆที่อยู่ที่นี่ก็ใกล้บ้านท่านด้วยใกล้พระราชวังท่านด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นความตั้งใจดีการรวมตัวรวมใจกันทำสิ่งดีๆคนไทยทุกคนเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำกันทุกๆคนมาประกอบกันเป็นพลังศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนไทยที่ร่วมกัน Fresh Air Festival ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ทำเรื่องนี้ครับนะครับคงไม่มี ดี วี ดี ที่จะจำหน่ายนะครับ